คนในโลกนี้ ทุกยุคทุกสมัย คนโง่ย่อมมากกว่าคนฉลาด ลักษณะของคนโง่ ก็คือ เชื่อง่าย ได้ยินได้ฟังอะไรก็ ตัดสินใจเชื่อทันที ไม่มีสติปัญญา ในการวิเคราะห์ ใคร่ครวญ แยกแยะ นี่ก็คือ ลักษณะของ คนไม่ฉลาด ซึ่งมีอยู่มากมาย ทีนี้ลักษณะของคนฉลาด เมื่อได้ยินได้ฟังอะไร ได้เห็นได้สัมผัสได้เกี่ยวข้องกับสิ่งใด ก็ใช้สติปัญญาในการวิเคราะห์ แยกแยะ ใคร่ครวญ ไม่เชื่ออะไรทันที ฉะนั้น ถ้าต้องการจะอยู่ในกลุ่ม ของคนที่ฉลาด มีสติปัญญา ต้องไม่เป็นคนเชื่อง่าย รู้จักวิเคราะห์ ใคร่ครวญ แยกแยะพิจารณา แล้วชีวิตก็จะเจริญก้าวหน้าเป็นแน่นอน